โอเค เขียวเอาเขียวแล้วนี่หว่าโอ้เขียวเขียว เชิญเชิญเชิญก่อนเลยครับ
สามสองหนึ่งอาจุมา สวัสดี
มาแล้ว นี่ช่องยัง
เอาเหรอเออ
สวัสดีครับผมโอปป้าตัจริ ประเทศไทยเพิ่งประกาศข่าวนะว่าต่อไปเนี่ยถ้าใครสามารถถ่ายรูป คนที่แบบว่าฝ่าฝืนการข้ามม้าลายนะจะได้เงินสองหมื่นบาท
ก็คือแบบว่าไฟแดงแล้วไม่ยอมหยุดว่างั้น
ใช่ไม่เลือกงานไม่ยากจนอ่ะเนาะก็ไม่ไม่คิดจะทำงานอย่างอื่นนะก็
อ๋อ
ทั้งวันเนี่ยผมจะมานั่งดักถ่ายดูดิวันเนี้ยผมจะได้เงินกี่บาท
อื
อาคิดดูดิฝ่าฝืนสิบคันนะวันเนี้ยสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองแสนบาท
ม โคตรเยอะ
โอ้ยรวยเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยรวยกว่าทำงานทั้งเดือนเลยนะ
ก็จริง
เราจะซูมไปที่สี่แยกต่างๆที่มีทางม้าลายเนาะเราจะลองดูว่า เราจะได้ตังค์กี่บาทเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะมีคนทำผิดกฎจราจรไหม แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองข้ามหน่อยนะเดี๋ยวรอสัญญาณไฟเขียวตรงนู้นขึ้นก่อนนะ เขียวนะ เขียวนะตอนนี้ผมเดินถลุยมากนะครับทุกคน กูเดินกลับทันเปล่าวะ เดินกลับจะทันไหม อย่าเพิ่งดีกว่าเนาะเมื่อกี้มันมีคนเหมือนกับว่าตอนที่ผมเดินมาก็ไม่ได้เชิงฝ่ามั้งเออเพราะมันไม่มีคนอ่ะเขาสามารถเลี้ยวได้เพราะทางซ้ายเหมือนจะจะเลี้ยวได้ตลอดใช่ไหม โอเคมา ได้ยัง โอเค เขียวเอาเขียวแล้วนี่หว่าโอ้เขียวเขียว โอ้เขียวเขียว โอ้เขียวเขียวโอ้เชิญเชิญเชิญก่อนเลยครับ เชิญไปเลยก็ได้ครับขนาดนี้ โอ้มันยากจริงนะทุกคน โอ้โหมองแล้วงง
เกือบแล้ว
มองแล้วงงเมื่อกี้ก็เกือบตายแล้วอ่ะ
นี่เหรอ
กูเกือบตายแล้ว
ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ตอนนี้ผมว่าคนที่มายืนข้ามถนนอ่ะจะสังเกตได้ยากมากเพราะหนึ่ง ไม่มีเสียง ตอนผมเรียนที่ลอนดอนนะทุกคนจะมีเสียงแบบตีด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 ตลอดเวลาเว้ย
แล้วเราก็เดินข้ามได้
ใช่แต่เนี่ยก็แบบไม่มีเสียงเลยผมว่า ต้องมากาดูว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเขียววะนี่ถือว่าฝ่าฝืนกฎจราจรปะ เออ
Hello.
โอเคมา ได้ยัง โอเค เขียวเอาเขียวแล้วนี่หว่าโอ้เขียวเขียว โอ้เชิญเชิญเชิญก่อนเลยครับ เชิญไปเลยก็ได้ครับขนาดนี้ โอ้มันข้ามยากจริงนะทุกคนเหมือนเขาก็บอกว่าเฮ้ยจะมีคนข้ามแล้วแบบมันไม่มีคนไง
เออ
คือมุมที่เขาขับแบบมองไม่เห็นว่ามีคนแต่พอฉันกำลังจะข้ามปุ๊บมันพอดีกับพี่เขาออกมาไงก็บอกโอ้จะฆ่ากูแล้วโอ้กูจะตายแล้วแต่ไม่เป็นไร ถือว่ากูได้สองหมื่นมาเมื่อกี้
น่าจะไม่นะพี่
ก็เดี๋ยวเราจะลองอีกสักสองสามรอบนะทุกคน รอบนี้ให้อาจุมม่าไปลองบ้าง
ฮะ
ใช่ มา เอครับ
เนี่ยเอาพัน
ดูยังไงบ้างอะสอนอน
เขาบอกว่ารอได้ถึงยี่สิบวิมันจะกลายเป็นสีเขียวก็เดินข้ามไปเลย
อ๋อดูตรงนั้น
แล้วไปมองรถที่มันมาซ้ายขวาตลอดเวลา
แล้วพออยู่ตรงนั้นต้องมองตรงไหนอะ
ก็ถึงนั้นก็จบแล้วก็รออีกรอบหนึ่งถึงยี่สิบวิอ่ะมันกลายเป็นสีแดงยี่สิบวิเอาถือ มาถ่ายเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวรอบนี้จะให้จุมม่าลองข้ามบ้างนะทุกคนไปเอาตังค์ไหมนะเตรียมพร้อมยี่สิบวิแล้วเอาไปนี่มันมันไปแล้ว
ห่วงความปลอดภัย ไม่ไปนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยแต่ดูรถด้วย ไปเลย อ้าวโดนแล้วหนึ่ง ไปเลย ดูรถซ้ายนะ โอเคตอนนี้ หมดสัญญาณ สัญญาณหมดแล้วนะ
เชื่อว่าชุดที่เขาใส่มาวันนี้นะคะทุกคน ต้องมีคนมองบ้างแหละ แล้วเขาจะได้ปลอดภัย
เดี๋ยวมันแต่งตัวอะไรมันไม่รู้เนี่ย แต่ง
ชุดเต็มไปเลย
กลัว กลัวคนไม่เห็น กลัวโดนชนจัด เฮ้ยเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แปลกๆวะ
อะไรพี่
ทำไมจากวึบมาอย่างเงี้ยไปได้ไง อ่า ดูนะฮะจะได้ตังค์ไหม ถึงว่า คุณครับคุณได้ตังค์ทั้งหมดสี่หมื่นบาทแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่สองรอบเลยรอบแรกครั้งหนึ่งรอบสองอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมเขาไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์แม่ค้านี่นะครับว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะอะไรนะสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม สัมภาษณ์หน่อยครับผมปกติทางเนี้ยครับข้ามถนนลำบากใช่ไหม
มันมันก็ต้องคอยดูรถอะค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าบางทีอะเขาก็จะไม่ไม่ได้ดูหรอกว่าไฟแดงยังไงอะไรยังไงเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันว่างเขาก็ข้ามเลย
ต้องคอยดูนะ อืม อืม โอ้หอมมากเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้หอมมากเลย
จากที่เห็นเมื่อกี้เห็นคนข้ามตอนที่ไม่ใช่ไฟแดงเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็แล้วแต่เนาะถ้ารถเขาหยุดให้จอดจอดให้ข้ามเขาก็ข้ามมันเป็นแยกใหญ่อะค่ะตรงนั้นหยุดตรงนี้ก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันเอาเอง
อืม อืมมันดูแซ่บมากเลยนะอันเนี้ย
มัน
อ๋อ หิวหิวแหละดูออกมากครับผมมากครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังมาอีกที่นะฮะคือเรียกเป็นแยกที่บอกว่า มองยากมากเห็นไหมแต่นี่ยังดีนะมันมีสัญญาณเสียง มีเสียงสัญญาณให้เราอยู่นะข้างบนเนี่ยดูดิ มันจะดังติ๊กเบาๆก็ก็ยังดีที่มีเอาไหม ในทุกคนมันมีเสียงมันมีเสียงตรงนี้เว้ย แต่ว่ามันมีเสียงอยู่นะแต่ว่าเสียงไม่ดังมากเท่าไหร่ผมจะลองข้ามกลับนะทุกคน ตอนนี้เขาคงงงว่ากูเดินมาทำไม เฮ้ยมันแยกโอ้ ทุกคนทำตามกฎจราจรมันเลยหรือว่าเขาเห็นว่าเรามาตั้งกล้องไม่รู้เขาดูจอดห่างจากเส้นตาจะมาครับหน่อยครับผมเชิญอ่ามาเลยครับดูรถซ้ายขวานะ อ๋อเหยียบเต็มเต็มเหยียบเต็มเต็ม เฮ้ย โอ้โห อุ้ยสามคันแล้วนะเนี่ย อุ้ย คันนี้ก็จอดคาไว้นะหกหมื่นบาทนะเนี่ยหกหมื่นผมบอกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือรถอ่ะจะทำผิดกฎจราจรน้อยกว่าเดิมเยอะ เพราะเห็นเรามายืนถ่ายไงเขาจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยระแวงแล้วระแวง โอ้โหนี่ฝ่าไฟแดงเลยนะ
ใช่ได้เยอะแล้วนะ
วันนี้กูรวยเนี่ย ไม่ต้องทำงานแล้วอยู่ท้องยูทูบผมว่ามันดักอย่างนี้ทุกสี่แยกอ่ะคิดดูประเทศไทยมีกี่สี่แยก ติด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  ติดติดติดโอเค มาเลย โอเคมาเลย เฮ้ยถือว่าใช้ได้แต่ว่ารอบแรกที่แกเดินไปอ่ะแกได้ไปหกหมื่นบาทแล้วนะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
คันหนึ่งมันจอดคล่อมรอไว้แล้วอีกคันหนึ่งเป็นสองสองคันเป็นมอไซค์นะ
ใช่ค่ะ
สองคันผ่านไปเลยแบบตัดหน้าแกเลย
จริงไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็มีมอไซค์คันหนึ่งฝ่าไฟแดงนู่นเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสอบถามหน่อยครับผมแยกนี้ปกติเป็นไงบ้าง
รถติด
ได้ไหมนะรถติดใช่ไหม
ครับผม
อ๋อต้องเราไปแล้ว ต้องไปแล้ว แยกเนี่ยปกติข้ามถนนยากไหม ไปแบบทางม้าลายเนี่ยข้ามยากไหม
ยากมั้งครับ
ยากใช่ไหมเนี่ย
บางคันมันมาไวผ่าไฟแดง
เอาผ่าไปเลยเหรอ
ครับมันมีหลายคัน
คนข้ามถนนทางม้าลายลำบากแน่นอน
ก็ต้องระวังนะครับ
ต้องระวังนะ
รถมาไวอ่ะ
คุณพี่นะครับลองแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้นะ เนี่ยตอนว่างๆถ่ายไว้เลย
ผมไม่กล้าถ่าย
ให้เงินสองคนเอา
ผมกลัวเขากระทืบ
ทุกคน ผมก็ไปทางนี้มากเลยดูดิ เป็นทางม้าลายที่แบบมันไม่มีเส้นม้าลายเปล่าวะ แต่นะมันมีเส้นจางๆอยู่นะเห็นไหมตรงนั้นอ่ะขาวๆเล็กๆอ่ะ จางๆแต่อันเนี้ยเป็นจุดที่แบบว่าข้ามยากมากนะมันเป็นทางโค้งอ่ะทุกคนสังเกตดีๆรถมันมาซ้ายผ่านตลอดด้วยมันมันไปยากเดี๋ยวเราจะลองข้ามทางม้าลายนี่นะยาวไปนู่นเลยตรงนี้มีสัญญาณไฟแดงคืออันนี้ แต่เมื่อกี้ตอนที่เรายืนอยู่รู้สึกว่าเสียงไม่ออกแต่มันมีลำโพงนะแต่เสียงไม่ออกเนี่ยเนี่ยอะไรลำโพงเห็นปะ เสียงไม่ออกเมื่อกี้ไม่ให้ฟังเลย เฮ้ยเขียวแล้วมา ตรงนี้ผมต้องเดินยังไงครับเดี๋ยวเป็นตัว วี เนี่ย โอเคผมจะลองเดินเหยียบไปเลยนะเฮ้ยทุกคนจอดนี่มีคันนึงจอดข้ามเส้นจักรยานยนต์นะทุกคน ผมจะเลยไปฝั่งนู้นนะโอ้โหอันตรายเสียวว่ะแม่งกว้างมากเลย โอ้มันใหญ่มาก โอ้ย เชี่ยตื่นเต้น เชี่ยตื่นเต้น เชี่ยโอ้โหรถมาโอ้โหรถมันจะเหยียบตูดกูแล้วโอ้โห เฮ้ยมันก็มีเสียงนี่แต่มันเบา เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นมาแบบรถกระบะแบบไม่ร้อยผมขึ้นถึงฝั่งเลยอะเขามาแบบเฉียดตูดกูเลยนะเมื่อกี้เชี่ยโอ้โหรถมาโอ้โหรถมันจะเหยียบตูดกูแล้ว โอ้โหรถมันจะเหยียบตูดกูแล้ว โอ้โหผมจะรอบอกว่าไปคนข้ามถนนได้ปุ๊บผมจะเดินเลยนะ ทันทีนะโอเคเขียวแล้ว โอ้โหเขียวแล้ว โอ้เขียวแล้ว เชี่ย มองตลอดเวลาเลย อันตรายเหลือเกิน ที่นี่มันอยู่ยากนี่กูอยู่บราซิลหรือไง เออ นี่คือไฟเขียวนะครับดูครับว่าจะมีคันไหนหยุดให้เราบ้างไหมฮะ ไม่หยุดนะครับตัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ ข้างหลังหยุดให้คันหนึ่งครับ โอเค
เป็นไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นมากคือมันกว้างมากแล้วมันแบบว่าใหญ่แล้วแบบว่าดูอันตรายอยู่นะเออไม่ใช่พอไฟเขียวของคนเดินปุ๊บผมลองเดินไปปุ๊บมอไซค์ปาดหน้าเรียบร้อยหนึ่งคัน
อืม
คือเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าไฟเนี่ยมันจะกระพริบเมื่อไหร่ไงแต่เราเป็นคนหลับจ้องฉันก็แบบเห็นฉันแบบเฮ้ยมันกระพริบมันก็เลยเดิน แต่ไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่านะแต่เขามาเกือบชนกันละเดินกลับมาฝั่งเนี้ยผมก็รอดูนะว่าฝั่งที่ซ้ายผ่านตลอดอ่ะเขาจะหยุดให้เราข้ามไหมสรุปก็ไม่หยุดมีหยุดแค่คันเดียวข้างหลัง เออแต่คันข้างหน้าคือขับขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยเพราะฉะนั้นจริงๆตอนเราขับรถอ่ะเข้าใจแหละบางทีมันมองยากแต่เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกฝังให้แบบว่ามันชินเว้ยเหมือนที่ต่างประเทศที่ลอนดอนหรือญี่ปุ่นอ่ะคือเมื่อไหร่มีไม้ม้าลายอ่ะเราต้องชะลอแล้วไม่ใช่ขับเร็วๆแบบเรานะต้องชะลอไว้แล้วเว้ย
ใช่ค่ะ
เขียวยัง เขียวแล้วไปเลยคันที่หนึ่งไม่หยุดโดนคันที่สองไม่หยุดโดน คันที่สาม ไม่หยุด โดน สี่โดนห้าโดนหกโดนโอ้ยกูรวยวันนี้กูรวย โอ้ระวังนะระวังนะ
เขาจะหยุดให้ฉันไหมเนี่ย อึ๊บ เย้ ถึงโดยสวัสดิภาพ
ก็ ถือว่าปลอดภัยดีน คนแต่ว่าเราแค่รอบแรกที่แบบว่ากำลังข้ามไปอ่ะ ไม่มีใครคิดจะหยุดเลยอ่ะ โอ้ยกูรวยวันนี้กูรวยผมไม่รู้นะว่าหรือว่าปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่แบบพวกเลนที่แบบให้ผ่านตลอดได้หรือเปล่าแน่ครับทุกคนใครดูคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ผมให้ทุกคนแจ้งเลยผมไม่แจ้งผมให้ทุกคนแจ้งใครที่ดูอยู่แล้วแจ้งนะคุณเอาเงินไปแทนผมได้เลย เป็นไงสายเปย์ไหม
สายเปย์กัน
ไม่ไรกูดักต่อทั้งวันมันก็ไม่ทำอะไรแล้วมันเนี่ยผมแค่ต้องการปรับเปลี่ยนโลกนี้ให้มันดีขึ้นประเทศเราต้องดีขึ้นด้วยตัวผมผมขอแค่นี้เงินทองไม่สนใจ สิบล้านวิวนะยอดวิวกดไลค์กดแชร์เยอะ กด subscribe กูด้วย เออเนี่ยต้องอย่างนี้เห็นไหมรถมันเราต้องชะลออย่างนี้ เพราะคันนี้ผมชะลอให้แกนะให้ที่ถูกต้องอ่ะคือเห็นทำอะไรปุ๊บ ต้องชะลอเลยเว้ยเพราะเราไม่รู้มันจะมีอะไรวิ่งผ่านหรือเปล่าไง
เมื่อกี้ตอนเขาชะลอรู้สึกอุ่นใจเลยทุกคน
ใช่แต่เรา
พอพอเขามาเร็วๆแล้วแบบไม่หยุดอ่ะมันมันแบบมันกลัวเนาะ
มันเออ ใช่มันเสี่ยวนะ
มาทุกคนเราจะมาลองข้ามแยกนี้นะคะ
เอาละ เขาเรียกว่าแยกนิด้านะก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะแบบว่า ต้องข้ามแล้วไปเกี่ยวแล้ว
เอาไม่ใช่ไม่แยกนู้นหรอ
เพราะว่าแค่นี้น่าจะแบบว่าปลอดภัยกว่านะเพราะว่าอยู่ที่ป้อมตำรวจพอดีเลย อาจจะบอกว่าไม่ค่อยกล้าฝ่าฝืนเดี๋ยวคนจอดเรียงรายดีด้วยไม่มีใครฝ่าฝืนเลยนะคน โอ้มาเส้นนี้นี่ขาดทุนนะครับเนี่ยขาดทุน ไม่ได้ตังค์นะ เส้นนี้ไม่ดูไม่มีใคร ทำผิดกฎจราจรเลย
เส้นนี้ดูเรียบร้อยกันมากเลย
อืม
สุดยอด
นั่นแหละดิ เฮ้ยแต่คันนี้เขาเหยียบเส้นม้าลายไว้ คันนี้ อันนี้แบบนี้ ไม่จะจับมือฉันไหม
기다렸어 요.
เราจะเป็นคู่ข้ามถนน
오랜 시간을 밤이 지나고 빛이 쏟아지길.
ก็ดูไม่มีอะไรไม่มีคันไหนแทรกมานะเราจะลองข้ามให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ ไฟแดงนี้มันนานเหมือนกันเนาะเฮ้ยมา นี่ไฟเขียวแล้ว ข้ามแล้วมองจะเลือกชมเรื่องมองตลอดเวลา เสียวจริงอย่านะ อย่านะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่ข้ามสบายจังเลยอ่ะ เพราะว่ามันมาชิลมากเลยมันสบายมากเลยตรงนี้แต่ฝั่งนู้นนี่แบบว่ายืนทับเส้นทางม้าลายเต็มเลยนะ เฮ้ยไปเกี่ยวแล้วไป เร็วไปแล้ว โอ้ย ยังไงต้องมองอยู่ดีมันมันมันไม่สบายใจเนาะยังไงก็ต้องมองตลอดเวลาอ่ะ โอเคครับทุกคนถือว่าที่นี่ปลอดภัยนะ ไม่มีคนทำผิดกฎนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นป้อมตำรวจใหญ่นะครับแบบอาจจะบอกเออมีกล้องวงจรเยอะอะไรเงี้ยถึงแม้จะมีบางครั้งที่แบบว่าล้อหน้าอาจจะเกยมาเหยียบม้าลายนิดนึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมเก็บตังค์สัก ห้าพันได้ไหมอะ
ใจเย็นใจเย็น
อันตรายนะทุกคนเป็นเหมือนดิสเบรกรถอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับบางทีคนขับไม่เห็นแล้วเขาอาจจะล้มได้ฮะ มองเลยครับทุกคนตอนนี้นะเราก็มารอไฟแดงเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังไฟเขียวอยู่รถกำลังไปอยู่นะ สองหนึ่งไฟแดงสามสองหนึ่งอันนี้แดงแล้วนี่เขียวไหม อันนี้ไม่เขียวแต่นู้นเขียวแทนว่ะ ให้เลนซ้ายไปแดงแต่ที่คนข้ามยังไม่เขียวเลยนะ
ถือว่าตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นไม่มีไฟไฟเขียวให้คนเดิน
ว้าวมีสัญญาณไฟจะไม่ไฟเขียวได้ไง เฮ้ยฝั่งนั้นมีว่ะ เฮ้ยเราต้องไปจากฝั่งนู้นป่ะเพราะฝั่งนี้ปิดเราไปลองฝั่งนู้นกันป่ะ
ประเทศไทยใช่ไหมคะ เวลาเรารอสัญญาณไฟเพื่อจะข้ามถนนนะเราต้องรอนานมากเลยใช่ไหมทุกคนที่ตอนที่เราไปเรียนลอนดอนนะทุกคน แบบสมมติว่าเราต้องการข้ามถนนนะเราก็มีปุ่มกดนะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะพยายามให้เราข้ามให้เร็วที่สุดเนาะ
อ่าใช่
แล้วตอนข้ามก็จะมีเสียงแบบดังมากเลยทุกคนแบบ
ใช่ไม่ต้องติดติดติดคือที่นู่นอ่ะเขาบอกว่าเป็นห่วงแบบ อ่าคนพิการด้วยพวกคนแบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ยพูดในมุมของคนข้ามถนนน่ะคือเออกลัวนะเอาตรงกลัวรู้สึกอันตรายมากถึงแม้เราข้ามถนนที่แบบว่ามีทางม้าลายอ่ะมีไฟชัดเจนเรายังต้องแบบชำเลืองชำเลืองมองตลอดเพราะแบบก็กลัวอยู่ดีไม่รู้ว่ารถมันจะฝ่ามาเมื่อไหร่ใช่ไหมเราก็ไม่รู้อ่ะพูดอีกอย่างหนึ่งคือมุมของคนขับรถ
อืม
เอาพูดตรงๆคือว่าเหมือนเราอ่ะไม่ได้มองอ่ะคือมันไม่ได้มองจริงๆนะบางทีแล้วแบบสัญญาณไฟทำให้แบบว่าเรารู้สึกงงเหมือนกันนะแล้วก็แบบเผลอออกไปก่อนก็มีก็ก่อนๆก็เคยเป็นก็ก็ยอมรับนี่แหละผมว่ามันต้องแบบพยายามปรับทั้งคนข้ามและคนขับรถนะผมว่านะแต่ตอนนี้ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตอนคุณเจอทางม้าลายอ่ะ ไม่ว่าจะมีคนยืนอยู่ใกล้หรือไม่มีคนใกล้หรือว่าไฟเป็นอะไรก็ตามชะลอไว้ก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนข้ามอ่ะดูสัญญาณไฟก่อนข้ามไหมเพราะจากที่เราถ่ายตอนต้นไฟข้ามถนนยังแดงอยู่คนก็วิ่งข้ามถนนที่ทางม้าลายแล้ว แต่หลักๆง่ายๆนะทุกคนคนข้ามถนนก็ดูรถถึงมีไฟแล้วก็ต้องดูรถด้วยคนขับรถ เจอทางม้าลาย ชะลอ ก็ชะลอก่อนไม่ใช่ขับเร็วๆส่วน ท่านผู้มีอำนาจ ทาสีทางม้าลายให้หน่อยที่มาเรามาทำคลิปวันนี้ไม่ใช่ว่าแบบต้องการจะมาเก็บตังค์จากทางอ้อมอย่างนี้แต่จริงๆคือทำแค่เพื่อแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนมาถ่ายแบบเราเยอะผมเชื่อว่าหลายคนก็จะเริ่มแบบว่าระแวงแล้วระแวงปุ๊บเขาจะเริ่มขับช้าลงตอนเจอทางม้าลาย
แต่ว่าตอนมาถ่ายต้องระวังด้วยนะคะทุกคนมันอันตรายเนาะเวลาไปยืนข้างถนนข้างทางอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่แต่สำหรับผมว่าผมว่าวิธีเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาที่แบบที่ปลายเหตุไปหน่อย
อืม
ถ้าเกิดต้นเหตุจริงๆคือทุกอย่างต้องชัดเจนหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ ประเทศเรา เจริญขึ้น ดีขึ้นกว่านี้ฮะโปรดเลือกผมโอปาเช่
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ โอเคสรุป สรุปดิ
ฮะอะไร
สรุปวันนี้เราได้เงินเท่าไหร่
เท่าไหร่อะนะ
หนึ่งวันนี่ผมไปตะลุยหาทางม้าลายมานะ
ถึงแสนปะ
โอ้เกินประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณแสนแสนหกวะ
มันเกินหนูว่าเกิน
จริงเหรอ
เกินเหรอ
น่าจะเกินหรือเปล่า
ถ้าเกิดได้จริงก็รวยนะ
อืม
อืมนั่นแหละครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นบททดสอบให้รู้ว่าการข้ามถนนทางม้าลายจริงมันอันตรายอยู่ดีนะต้องดูแลตัวเองด้วยนะทั้งคนขับคนข้าม
อืม
อืม
โอเค
โอเคนี่กันนะจะรีบไปกินหมูปลาร้ากันแล้วใช่ไหม
<laughs> หิวอ่ะ
โอเคครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็รีบกดกระดิ่งหูและกดติดตามกดไลค์วันนี้ไปแล้วเราเจอกันกับโอปราตจรีอิสปริกิ
เศรษฐี น้ำมันพืช
เอสปรากา